พลโทนิพนธ์ พินสุวรรณ รองหัวหน้าที่บัญชาการศูนย์บัญชาการทางทหาร ตรวจเยี่ยมและมอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่กำลังพลที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ด้านจังหวัดสุรินทร์พลโทนิพนธ์ พินสุวรรณ รองหัวหน้าที่บัญชาการศูนย์บัญชาการทหารและคณะเดินทางเข้าตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ด้านจังหวัดสุรินทร์โดยได้วางพวงมาลาอนุสาวรีย์พิทักษ์ไทย ปราสาทตาควาย ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์พร้อมมอบสิ่งของเพื่อบำรุงขวัญแก่กำลังพลที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีพันเอกภาคภูมิ ณ ภากาศ รองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจที่ 2 กองกำลังสุรนารี พร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยในพื้นที่ให้การต้อนรับและตรวจเยี่ยม ทั้งนี้ได้มอบสิ่งของแก่กำลังพลที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ด้านปราสาทตาควาย จากนั้นพลโทนิพนธ์ พินสุวรรณ รองหัวหน้าที่บัญชาการศูนย์บัญชาการทางทหารและคณะได้เดินทางไปยังปราสาทตาเมืองธมและรับฟังการบรรยายสรุปถึงสถานการณ์ในพื้นที่ และได้เยี่ยมชมปราสาทตาเมืองธมพร้อมกับมอบสิ่งของให้แก่ทหารกัมพูชาที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ร่วมกันอีกด้วย